สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Turbo Trend วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่ปี 2026 ปีแห่งนวัตกรรมเมืองอนาคตที่กรุงเทพมหานครกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โครงการที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ Bangkok EarthForce 2026 พลังใหม่แห่งโลกอนาคตที่จะหลอมรวมพลังงานสะอาดเทคโนโลยีอัจฉริยะและธรรมชาติให้กลายเป็นหนึ่งเดียวเมืองที่ไม่เพียงอยู่ได้แต่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ด้วยพลังของโลก ลองจินตนาการดูครับ กรุงเทพมหานครที่เราเห็นทุกวันนี้เต็มไปด้วยรถติดฝุ่นควันและตึกคอนกรีตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอาจกลายเป็นเมืองสีเขียวที่ใช้พลังงานหมุนเวียนได้เต็มรูปแบบ อาคารทุกหลังสามารถผลิตไฟฟ้าได้เอง ถนนทุกสายถูกปกคลุมด้วยต้นไม้และแม่น้ำเจ้าพระยากลับมาสะอาดใสอีกครั้ง นี่คือภาพของ Bangkok EarthForce 2026 เมืองที่คนทั้งโลกจับตามอง แนวคิดของ EarthForce เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆว่า เราจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนแค่ไหน คำตอบคือการสร้างระบบเมืองที่ใช้พลังงานหมุนเวียนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมพลังงานจากชีวมวล หรือแม้แต่พลังงานใต้พิภพทุกวัตถุในเมืองตั้งแต่หลอดไฟถนนไปจนถึงรถยนต์ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันผ่านระบบอัจฉริยะ หรือที่เราเรียกว่า smart grid ในกรุงเทพปี 2026 หลังคาของตึกสูงแทบทุกแห่งจะถูกปกคลุมด้วยแผงโซลาร์เซลล์สีเงินสะท้อนแสงอาทิตย์ระยิบระยับกลางวัน และในยามค่ำคืนแสงพลังงานสะอาดเหล่านั้นจะถูกนำมาใช้ให้เมืองสว่างไสวโดยไม่ต้องพึ่งน้ำมันหรือถ่านหินอีกต่อไป ระบบกักเก็บพลังงานขนาดใหญ่ใต้ดินจะคอยดูแลสมดุลระหว่างการผลิตและการใช้งาน เรียกได้ว่าไม่มีพลังงานใดสูญเปล่า บนท้องถนนรถยนต์ไฟฟ้าและรถบัสอัจฉริยะวิ่งเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบ ทุกคันเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายกลางของ EarthForce ที่จะคอยวิเคราะห์ข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ หากถนนเส้นใดเริ่มหนาแน่นระบบจะปรับสัญญาณไฟและแนะนำเส้นทางใหม่ให้โดยอัตโนมัติ ทำให้การจราจรในกรุงเทพมหานครที่เคยแออัดที่สุดในโลกกลายเป็นหนึ่งในระบบที่ลื่นไหลที่สุดในเอเชีย สิ่งที่ทำให้ Bangkok EarthForce โดดเด่นกว่าทุกโครงการในโลกคือแนวคิด เมืองฟื้นฟูตัวเอง อาคารแต่ละหลังไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นเหมือนต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีชีวิต ผนังถูกปกคลุมด้วยพืชพันธุ์สีเขียว ดาดฟ้ากลายเป็นสวนลอยฟ้าระบบกักเก็บน้ำฝนจะนำน้ำกลับมาใช้รดต้นไม้และทำความสะอาด อาคารเหล่านี้ไม่เพียงลดมลพิษแต่ยังสร้างออกซิเจนให้กับเมืองอีกด้วย ในสวนสาธารณะกลางเมืองมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อถึงกันด้วยเส้นทางจักรยานและทางเดินอัจฉริยะ เมื่อคุณเดินผ่านระบบจะเปิดไฟเฉพาะจุดที่คุณอยู่ เพื่อประหยัดพลังงานและเพิ่มความปลอดภัย ทุกต้นไม้มีเซ็นเซอร์วัดความชื้น เพื่อให้ระบบรดน้ำอัตโนมัติทำงานเมื่อจำเป็น ไม่เปลืองน้ำแม้แต่หยดเดียว และแน่นอนครับเรื่องขยะก็ไม่ถูกมองข้าม EarthForce ได้ออกแบบระบบจัดการของเสียใหม่ทั้งหมด ขยะอินทรีย์จะถูกส่งเข้าสู่เครื่องย่อยชีวภาพ Bioreactor เพื่อเปลี่ยนเป็นก๊าซชีวภาพที่สามารถใช้ผลิตพลังงานได้ ขยะพลาสติกโลหะแอและแก้วจะถูกแยกอัตโนมัติและส่งเข้าสู่ศูนย์รีไซเคิลกลาง ซึ่งจะนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ในการก่อสร้างหรือผลิตสินค้า ลดการฝังกลบจนแทบเป็นศูนย์ นอกจากนี้ยังมีระบบคาร์บอนเครดิตเมือง ที่ให้รางวัลกับชุมชนที่ร่วมมือกันลดการใช้พลังงานหรือปลูกต้นไม้เพิ่ม พลังบวกของชุมชนจึงถูกเปลี่ยนเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ ช่วยสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการรักโลก เบื้องหลังโครงการ EarthForce คือความร่วมมือของหลายฝ่ายตั้งแต่รัฐบาลกรุงเทพมหานครบริษัทเอกชนด้านเทคโนโลยีสีเขียว นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำรวมถึงองค์กรระหว่างประเทศที่ให้ทุนและถ่ายทอดประสบการณ์จากต่างประเทศ การเริ่มต้นของโครงการนี้ใช้เขตนำร่อง 3 แห่ง เช่นเขตสาทรเขตบางนา และเขตปทุมวันเพื่อทดลองระบบพลังงานหมุนเวียนเต็มรูปแบบก่อนขยายทั่วเมืองในปี 2026 แน่นอนว่าเส้นทางนี้ไม่ได้ง่ายความท้าทายแรกคือ ต้นทุนเริ่มต้น การติดตั้งโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวและเทคโนโลยีอัจฉริยะต้องใช้งบประมาณมหาศาล แต่รัฐบาลและภาคเอกชนมองว่าเป็นการลงทุนระยะยาว เพราะพลังงานสะอาดจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในอนาคต อีกความท้าทายคือ พฤติกรรมของคนเมือง ซึ่งต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ เช่นใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นลดการใช้พลังงานในบ้านหรือคัดแยกขยะให้ถูกต้อง แต่เมื่อผู้คนเริ่มเห็นผลจริงทั้งค่าไฟที่ลดลงเมืองที่เย็นขึ้นอากาศที่สะอาดขึ้นพลังร่วมของประชาชนก็จะค่อยๆก่อตัว กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของ EarthForce เพราะสุดท้ายแล้วเมืองที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าคนในเมืองไม่ยั่งยืนไปด้วยกัน ในวิดีโอของเราคุณจะได้เห็นภาพจำลองสุดล้ำของกรุงเทพมหานคร ปี 2026 กล้องจะบินผ่านตึกระฟ้าที่มีสวนลอยฟ้าสีเขียวขจี ส่องลงไปเห็นถนนที่ไม่มีควันดำ มีรถไฟฟ้าวิ่งเงียบไร้มลพิษเด็กๆเล่นในสวนกลางเมืองที่มีระบบพลังงานจากแสงอาทิตย์ ทุกอย่างดูสงบสดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เสียงบรรยายจะค่อยๆถามผู้ชมว่า ถ้าอนาคตแบบนี้เกิดขึ้นจริงคุณอยากอยู่ในกรุงเทพมหานครแบบไหน เพราะ EarthForce ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีแต่เป็นเรื่องของหัวใจของผู้คนที่อยากเห็นเมืองของตัวเองดีขึ้น Bangkok EarthForce 2026 จึงเป็นมากกว่านวัตกรรมมันคือสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลง เมืองที่เคยเป็นแชมป์รถติดอันดับหนึ่งของโลกกำลังจะกลายเป็นต้นแบบเมืองสีเขียวที่ทั่วโลกต้องเรียนรู้จากมัน เมืองที่ทุกคนสามารถหายใจได้อย่างภาคภูมิใจ และนี่คือเรื่องราวของ EarthForce 2026 วิสัยทัศน์แห่งกรุงเทพมหานครเมืองที่ไม่เพียงอยู่รอดแต่จะอยู่ร่วมกับโลกได้อย่างงดงาม ท้ายที่สุดนี้ช่อง Turbo Trend อยากทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ชมทุกคนครับ ว่า ถ้าวันหนึ่งโลกทั้งใบหันมาใช้พลังสะอาด เมืองของคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกับกรุงเทพมหานคร หรือยัง เพราะอนาคตไม่ได้เริ่มต้นที่ปี 2026 แต่มันเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จากตัวเราจากการตัดสินใจเล็กๆ ทุกครั้งที่เราเลือกจะรักโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของ Turbo Trend ที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกอนาคตอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ